ขบวนรถธรรมดาที่ 275 กรุงเทพหัวลำโพงด่านโปะแดงบ้านคลองลึกครับ รถออกจากในชานชาลาที่ 7 ครับสถานีกรุงเทพหัวลำโพง วัน ขบวนรถธรรมดาที่ 275 อยู่ในชานชาลาที่ 7 วันตามปกติที่ชานชาลาที่ 6 ครับ เลยย้ายชานชาลาที่ 7 ครับ วันตามปกติในชานชาลาที่ ฮิตาชิหมายเลข 4515 ครับ ก็รีวิว แค่ใช้รถไฟฟ้า BTS ใส่รวม 5 ขบวนครับ ก็ เพิ่มใช้ กรุงเทพมีขบวน รถ พิเศษ เที่ยวเฮฮาที่ 943 เพชรบุรีครับ ก็ใกล้ เทศกาล ปีใหม่แล้วครับ ก็จองตั๋วก็จองหมดแล้วครับ ก็ผม จองอื่นได้ครับ ยัง ขบวนรถพิเศษ โดยสารที่ 95 ครับ ก็จอง ในจองเยอะหมดแล้ว จองที่ จอง ที่บางซื่อนี่จอง เยอะหมดแล้วครับ ขบวน รถพิเศษนำเที่ยว ที่ 921 กรุงเทพหัวลำโพง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับรถออกจากในชานชาลาที่ 3 ครับ คิวหมายเลข 5212 ครับ ก็ ตอนที่ไฟ แสดงสัญญาณครับ ก็ขบวนรถ พิเศษนำเที่ยวที่ 901 ครับกรุงเทพหัวลำโพงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ ก็วันที่ 28 29 ก็ ไม่มีรถ พิเศษนำเที่ยว เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับก็ วันที่ 28 29 ครับวัน ก็เทศกาล ปีใหม่ครับ ก็ รถขบวนนี้จะไม่มีครับ ก็ 4 5 เว้ยครับ ก็ อีกทีนึงวันใน นู่นแหละ หลังปีใหม่เลยครับ ก็ ตอนวันนี้พ่วงยาวเว้ยครับ ก็ขบวนนี้ก็วันที่ 28 29 ก็ขบวนนี้ไม่มีครับ ก็ 4 และ 5 ไว้ครับ อันนี้ตู้เสบียงครับ ตู้เสบียงรับ กลับ ก็ได้พ่วงยาวด้วยครับ โอ้พ่วงยาวด้วยครับ อันนี้ตู้ท้ายตู้เสบียงครับ ไปแล้ว ก็ได้พ่วงยาวด้วยครับ ขบวน รถพิเศษนำเที่ยวเคหะที่ 943 กรุงเทพหัวลำโพงเพชรบุรีครับ รถออกจากในชานชาลาที่ 4 ครับ เคหะหมายเลข 183 112 112ครับ ก็ขบวนนี้ไป เพชรบุรีครับ รถออกจากใน ก็ ไป ลง นักท่องเที่ยวครับ ไปแล้ว เดี๋ยวขอไทยรถไฟฟ้า BTS เอาแค่5ขบวนครับ ที่สถานี สะพานตากสินครับ
ทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็ผมอยู่ที่ สถานี
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้
สะพานตากสินครับก็ไทยรถไฟฟ้า BTS สายสีลม
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
5 ขบวนครับ ก็ขบวน นี้ไปทาง
Attention please. The next train is for National Stadium.
สนามกีฬา แห่งชาติครับ กำลังเข้าออกในชาน ชาลาที่ 1 EMU-A1 1107ครับ
Passengers please queue up in the green zone.
ก็จองตั๋ว จองเต็มแล้วครับ ก็
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ผม
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ไม่มีที่นั่งอะไรก็จอง ยืนได้ครับ ก็จองหมด แล้วครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ตัวนั่งผู้หญิงครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เมื่อพบเห็นการกระทำของบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจหรือวัตถุต้องสงสัย
ไปแล้ว
โปรดแจ้งพนักงานทันทีและขอการติดต่อ ในการขอตรวจสัมภาระขอบคุณค่ะ Please report
สวยงามเลยรถไฟฟ้า BTS สายสีลมครับ
BTS car. We are public transport.
กำลังเข้าโค้งครับ ไปแล้ว
Train is for Bang Wa.
MU-A2
Passengers please queue up in the purple zone.
ก็ขบวนนี้ไปทางบางหว้าครับ1458ครับ อีกแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
โอ้รถไฟฟ้าสายสีทองด้วยครับ ออกจากใจ
Attention please.
ออกจากใจ
This train is for บางหว้า
สถานี ชลบุรีครับ โอ้เป็นกระชากระยานขึ้นรถไฟฟ้า BTS ด้วยครับ กำลังเข้าลิฟต์ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เป็นพื้นที่สีเขียว
เอ็ม
Attention please.
ยูขีด
The next train is for National Stadium.
V3
Passengers please queue up in the green zone.
1996ครับ โอ้มีผู้โดยสารขึ้นด้วย
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
โอ้ลงทั้งหมดครับ โอ้นั่น ครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ไปแล้วกำลังเข้าโค้งครับ
The next train is for Bang Wa.
M U
Passengers please queue up in the purple zone.
V3 หมายเลข1884ครับ โอ้ไปโฆษณาใหม่ครับ สวยสวยสวย
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
รถออกแล้ว กำลังเข้าลิงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
จัดการคุมมาซะคุมมันเขา สีเขียว Attention please.
M U
The next train is for National Stadium.
A1
Passengers please queue up in the green zone. ซื้อบัตรโดยสารเพียงเดียวจากเครื่องจำหน่ายตั๋วที่สัญลักษณ์ QR Code ได้แล้ววันนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากสื่อบนสถานี หรือโทรศูนย์ประชาสัมพันธ์ BTS 02 617 6060
1139ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็ใกล้เริ่มช่วงหน้าหนาวแล้วครับ ตัวนั้น
Attention please. This train is for National Stadium.
ใครก็ผมจะขอ แค่นี้ก่อนครับก็ เดี๋ยว ขอ เอาเท่านั้นก่อนครับ ไปแล้ว เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนครับก็ ผมไป กลับบ้านก่อนครับก็ แล้วก็ เดี๋ยวขอ เที่ยงไทยครับ